ตอนนี้ก็เวลาหกโมง ครึ่งครับผม เบิ่งเอาเด้อพี่น้องครับทางเข้าสนาม ครับบรรยากาศซื้อขายตอนนี้กำลังมีการต่อรองกันครับผมตลาดเชียงวางวันที่หนึ่งกรกฎาคมหนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ ถือหวยกันมารอพี่น้องครับผม อยู่บ้านมันก็บ่ตกเด้อมันมาตกอยู่แค่อำเภอเมืองนี่แหละครับ ที่ที่มันตกบ่แห้งครับมันตกรินๆแต่ว่ามันก็ เอ่อเฮ็ดให้การถ่ายทำสิลำบากนิดนึงงัวก็กลายเป็นสีอื่นนี่แหละพี่น้อง แดงแน่มนแน่ก็เบิ่งกันเอาเด้อพี่น้องเด้อ ไปเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งราคางัวมีสองฝั่งฝั่งที่เป็นงัวเนื้อกับงัวงัวงามส่วนงัวงามจะอยู่ทางเข้าประตูทางแรกครับ เออ มันกำลังเข้าพี่น้องหกโมงครึ่ง โอ้มื้อนี้แม่สาวน้อยหลายครับผม ที่เห็นเขากำลังลงจากรถกันนะ สาวน้อยตัวนี้ก็โอเคอยู่ครับ สาวน้อยหลายอยู่พี่น้องมัน สาวน้อยบ่
ยังครับสาวคนได้เขียวปีกว่า
ฮะ
แต่ว่าขึ้นแล้ว
หัวขึ้นได ฮะตัวใดตัวใดขึ้น
แต่ว่านี่ เป็นสัตว์แล้วนะครับ
ตัวใดตัวน้อยนี่บ่
แม่ครับ
โอ้ย
ว่าได้เขียว
ได้จักเดือนละ
ปีปีกับเจ็ดเดือน
เป็นลูกบักใดครับพ่อหน้าครับ
บ่มีใบครับ
บ่มีใบหลอดน้อเออบ่เคยเข้าสนามน้อ หนหน้าหนหลังอยู่ ราคาเอาไปเท่าใดครับผม ราคาเปิดไปราคาเปิดไปเท่าใด
สามเจ็ด
สูงเมตรเท่าใดแล้ววัดนำบ่ เมตร เมตรสามสิบเดี๋ยวบ่ สูงความสูงของงัวไหม เมตรสามสิบเนาะ ความสูงได้บ่ เออหาง
ไปสาม
เศร้าเจ็ด งัวตัวนี้เขาโครงการใดพี่น้อง เขาให้คนละครอบครัวหนึ่งสองโตเด้อพี่น้องถามถามไอ้ผู้จัดการธกสว่าเขาให้ครอบครัวหนึ่งสองโตวงเงินหาหาหมื่น แต่ว่ามันสิเหลือว่าวงเงินผมถามเมื่อคืนว่าเขาลงทะเบียนแต่เดือนพฤษภาแล้วครับ ไปถามเอาพี่น้องเพื่อมันเหลือกองทุนหมู่บ้านเด้อพี่น้องไปถามมาโหลด เศร้าเจ็ด เขาให้ครอบครัวละสองโต เศร้าเจ็ด หกหางใหญ่ บ่เคยเข้าสนามหนหน้าหนหลังอยู่เนาะ <laughs> เอาใส่เลขมาให้ไอ้เนี่ยใส่เลขให้ไอ้เท่านึง เลข
ศูนย์เก้าแปดครับ
ศูนย์เก้าแปด
หกสามหนึ่ง
หกสามหนึ่ง
ห้าสองหนึ่งสามครับ
ห้าสองหนึ่งสามงออยู่ทาง
ยโสเขาเนี่ย
<laughs> หนหน้าหนหลังครับถือฝนน้ำนอ บ่เคยเข้าสนาม งัวก็หางัวเข้าโครงการในช่วงนี้หูยัง
ยังครับบน
<laughs> เออเอาเขาเริ่มจ่ายเงินกันเลยเด้อ มึงสุดท้ายถ้าของงัวแดงๆให้เบิ่งมื้อนี้ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บตัวนี้ก็ตัวนี้ก็งามอยู่พี่น้องเด้อ โอ้นี่ก็สาวน้อย เอ้าไปเบิ่งน้ำแน่สาวน้อยเบิ่งราคาน้ำแน่
แม่สาวหน่อยว่าหกพัน
หมื่นหกสองหมื่นหก
ครับผม
นั่นสองหมื่นหกสองหมื่นเจ็ดราคานี่พี่น้องสูงเมตรสามสิบบวกบวก
พระเจ้าให้สามพันหามันมันขายว่าได้สองหมื่นสามพันห้าร้อยพวกเจ้าสี่พัน
เออ เขาหาซื้อใส่เอาไปเลี้ยงช่วงนี้งัวเลี้ยงหลาย
มันโง่
หูแพงนอตัวนี้นอ
โง่โง่เอง
เออเอาเอา น้ำล่างมีนมสีเป็นรูปแบบใดเลยแม่
อยากสิลูกหยังแล้ว
ซื้อมาคือกันนอ โอ้พี่น้องช่วงนี้งัวงัวมันมีตัวอ้วนๆเด้อพี่น้องงามๆเท่านั้นเลยนอ
เออ เลี้ยงพ่อเลี้ยงนะ
พ่อเลี้ยงราคากับพ่อฟังอยู่
มองขายก็สิขายสี่พันนี่แม่เพราะว่าหลายไหม
สองหมื่นสี่ มองขายป่ะ
มองขายเลยดิ
มองขายสองหมื่นสี่พี่น้องเด้อเอา งัวตัวเมื่อกี้ผมผมไม่ได้ต่อให้เด้อพี่น้องไปต่อกันเองโทรเอาโทรศัพท์มาแม่โทรศัพท์ใหญ่
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สี่สามเก้า
สี่สามเก้า
ศูนย์ห้าสามหก
ศูนย์ห้าสามหกงัวอยู่ทาง
แม่ลีจังหัน
จังหารจังหวัดร้อยเอ็ด
แม่น
เออยายลีจังหารเนาะ
เออเปิดพระเจ้าเห็นผู้ต้องแล้วเห็นไข่
มอง มองขายสองหมื่นสี่เด้อ
ครับผม
เครื่องดำหางดีเด้อพี่น้องครับมีตำนี้
วันนี้ตัดนี้น้องกับนี้น้อง
ยายลีจังหารจังหวัดร้อยเอ็ด
แม่ลีจังหัน
เอามาตัวเดียวมานี่
เอาไว้มากเอาไว้ขายหมดละ
ค่อยขายดีบ่
แม่นตัวละสี่หมื่นกว่า
โอ้ค่อยใหญ่ตี
ไว้ไง
เออเดี๋ยวสิไปเบิ่งให้แนวเด้อ เอาพี่น้องเด้อช่วงนี้เอาเราครับพี่น้องตลาด กำลังเกิดการซื้อขายกันคึกคักแห่งตอนนี้ ตัวนี้ก็งาม ราคาอยู่ประมาณสองหมื่นสี่ถึงสองหมื่นเจ็ดนี่แหละ โอ้อยู่นี่สี่โตเลยว่าง่วงง่วงน้อยอยู่นี่ของไผ่ละน้อนี่ ของไผ่ใหญ่นี่ง่วงเพิ่นนี่มัดอยู่นี่ไหม ฮะ ของไผ่พี่ เปิดเท่าไรพี่ตัวนี้
สองหมื่นเก้าครับ
ง่วงมันง่วงโครงการเขาอะไรซื้อง่วงโครงการตัวนี้มือว่านสมปน้อยเขาไล่ซื้อหมดตลาดเลยเขาเขาโครงการไอ้ง่วงล้านโตนะเขาให้ครอบครัวละสองโตเด้อ วงเงินบ่เกินห้าหมื่น ตัวนี้สองหมื่นเก้ายังค่าต่อได้อยู่เนาะ
ครับตัวนี้สองหมื่นเจ็ดครับ
ตัวนี้สองหมื่นเจ็ดเด้อพี่น้อง สองหมื่นสี่ถึงสองหมื่นเก้านี่ราคามีอยู่สี่โตเปิดให้เมื่อกี้ ต้องเป็นงวดตัวแม่ได้พี่น้องยาวทุกเถิกไปเขาบ่ได้ ถามเขาแล้วข้าวกองมาแล้วแต่ว่าวงเงินสิเหลืออยู่ประมาณบ่หลายนะวงเงินห้าพันล้านนั่นให้ครอบครัวละสองโตสี่ปีแรกปลอดดอกเบี้ย รัฐบาลจ่ายให้สี่เปอร์เซ็นต์ครับ เอา ข้อมูลผมได้เบื้องต้นตัวนี้สองหมื่นสองหมื่นเก้าตัวนี้สองสองหมื่นเจ็ด มันคือต่างกันแต่ราคาตัวนี้มันชาติพันธุ์ดีเนาะ
เก่งกว่ากันครับ
โอ้มัน หนังมันดีกว่าเนาะหนังมันดีกว่าเอ้า
ครบกว่า
ครบเครื่องทุกอย่างพี่น้องเล็บขาตำนี้ลูก สายพันธุ์ลูกอย่างนั้น บูหูซื้อมา อ้าวใส่เบอร์มาเร็วนะใส่เบอร์มาเลยครับ
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
หนึ่งเจ็ดหก
หนึ่งเจ็ดหก
ศูนย์สองหนึ่งห้า
ศูนย์สองหนึ่งห้า ผู้ใดว่าท่านได้งัวไปไปเขาน้ำเพิ่นกับมาหาพี่น้องเดี๋ยวไปสิลงให้เลยคลิปแรกเลยล่ะ ไปเบิ่งโชคดีทุกไทยแลนด์ของพี่ นี่ก็แม่สาวใหญ่นี่ก็ได้อยู่นะมั้งตัวนี้เอา ก็จอนี่ละ มาทีละพอ
สาวใหญ่นี่บ่แพงนะครับเนี่ย
งามเนาะงามเนาะ
ว่าเจ้ากูว่าท่านได้เสื้อ
โอ้ หัวล้นๆสายพันธุ์ยังพอ
สายพันธุ์อะไรมันว่าธรรมชาติเด้
บ่ เงาเนาะตัวนี้เนาะมันต้องมีชาติตระกูลเด้เนาะ
สองหมื่นเจ็ด
สองหมื่นเจ็ดว้าย
ใหญ่ๆเราไปหาได้เสื้อเลยนี่
สูงเมตร เครื่องอมเนาะพอเนาะ เครื่องอมสูงเมตร เมตรเท่าใดนี่หือ สี่สิบปลายเลยปะ
แค่ห้าสิบ
แข้งขาหน้าตาดีนมนมซีน้ำล่างมีครับ
ตำนี้ห้องหมดแล้ว
เครื่องอมตัวนี้ครับ เอา หาโตผมเปิดหัวสนามเลยพี่น้องนี่ ทั้งงูเนื้อว่าท่านไปเพราะว่าทายง้อง้อสาวหน่อยก่อนตัวนี้เขาถามมาหลายแห่งในช่อง สาวหน่อยตัวนี้ครับ
นี่เสียเสื้อมาด้วยนี่
สองสองหมื่นเจ็ดบ่
ได้อยากได้
อยากได้ มองขายเท่าไหร่เอามองขาย
ขายหาพันก็ขาย
โอ้สองหมื่นห้า อย่าหลงเอาง้อเถิกไปเขาโครงการเด้พี่น้องเด้อเอาถึงง้อแม่เด้ <laughs> เออหมู่บ้าน
ที่ได้ลูกไว้นี่
หมู่บ้านสมปอยเขาไล่สื่อง้อง้อแม่กันไปขาย เอาใส่เบอร์มาไอ้
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
สองแปดห้า
สองแปดห้า
ห้าหนึ่งสองเก้า
ห้าหนึ่งสองเก้าง้อทาง
ครับง้อพนมไพร
นมไผ่นอ ป้าสมกับมีย่ายขายไงป้าสมโชคดี YouTube Thailand ครับ ครับ เคยเห็นเนาะ เคยเห็นเนาะ
เดี๋ยวที่พิมพ์เอาดอก
เออซึ่งทั้ง YouTube ทั้ง Facebook เด้อ ขายอย่างไรย่ายป้าสมนี่ โอ้มีหอนหม่ำหม่ำขี่ปลาแล้ว
เดียวกันเดียวทุกที่ก็ได้ รัดไม่ไหม้น่ะล่ะเอาน้ำมันใส่น้ำบ่บ่บ่
เคยเคยป้าแดงกับย่ายหนึ่งสิ
บ่ค่ะปลาสมจ้ะ
ปลาสม
ยังกระแสบ
ถุงเท่าไรย่ายถุงเท่าไร โอ้ทางเวโลขายเก้าขีด
ตัวอันนี้แปดสิบค่ะ
แปดสิบอ่า มาเดี๋ยวมาสอบว่าหัวตลาดเด้อพี่น้องครับ ฝนมันตกอยู่ตรงหม่องเมืองนี่เด้ฮอดบ้านตากท้องบ่ตกได้มาฮอดนี่ เอาพี่น้องเปิด สีหาโตอยู่หัวสนามเลยครับ เต็มมายะมือนี่พี่น้องครับ ต่อรองกันคือขายคือคักง่วงบ่เป็นสี
ไปเอาไปกันน่ะ
ง่วงบ่เป็นสีเด้อพี่น้องเด้อมันถือฝนบ่เป็นสี
พูดเห็นบ่พุ่นน่ะ
โอ้เขียนเอาเลยเว้ย ขายละตัวนั้น
เขาไปซื้อน้ำบ้านมันก็อยากได้หลายแต่แท้
มันมาสิซื้อได้พี่นะ
ใช้ตัวใด เพื่อไหนราคาเท่าไหร่ล่ะพ่อ
อันขายลูกมันนั่นหมื่นสี่พันห้าบ่
บ่
ลูกเถือครับนั่น
โอ้
เดี๋ยวแม่มันมันแม่มันกับอีแม่มันกับเย่มันสีแดงคือกันนี่มัน
แม่แม่มันมาแล้วบ่
แม่กับมันที่กันครับ มันทั้งสองตัว
ต้นนี้ขายไปละหมื่นสี่
ขายไปแล้วลูกมันกินนมอยู่นั่นหมื่นสี่พันห้าร้อย สี่พันห้า แขกคนซื้อแล้วครับเพชรบูรณ์มันรอ
เออว่าตัวนี้งามเนาะ สี่พันหาขายไปแล้ว
ลงไว้
แล้วค่อยจูงไปพร้อมกัน
ก็ยังเอาหล่นมาอย่าง
เอามาสิเบิ่งไอ้ตัวนี้สองตัวนี่
เอาท้ายเลยครับพี่พี่ตัวนี่ตัวเย่มัน
เอาตัวงามเอาตัวงามตัวงามเนาะเอาตัวงามดีกว่า
ตัวนี้เย่มันล่ะ
มาออกมาลูกมาออกมา
เย่มันได้มา
บ่ต้องเข้าไปในเลยพี่น้องหัวสนามนี่ก่อน
มาอย่างนี้จาก มาอย่างนี้จากแม่ดิ ยางไปทางนั้นก็ได้ยางอ้อม เอาออกมาให้เพิ่นมันกันอ่ะ
ราคาเปิดเท่าไหร่พี่ตัวนี้เปิดเท่าไหร่
เปิดไว้สี่หมื่นสี่ครับ
สี่หมื่นสี่เนาะ
ท้องเคฟสามหนึ่ง
เคฟสามหนึ่งงวดตัวนี้งวดตัวนี้เปิดสี่หมื่นสี่
ตัวตัวน้องมันน่ะ ครับสี่หมื่นสี่
แต่ลูกลูกลูกมันขายไปแล้ว
ขายไปแล้วหมื่นน้องมันขายไปหมื่น
ไอ้น้องมันขายไปแล้ว
สี่พันห้า
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
หมื่นสี่พันห้าร้อย
เอาทีละไซเบอร์มาไซเบอร์มา
ศูนย์แปดสี่
ไซ ศูนย์แปดสี่
เก้าหกหนึ่ง
เก้าหกหนึ่ง
แปดสี่หนึ่งเก้า
แปดสี่หนึ่งเก้า
จบแล้วพ่อเนี่ย
เรียบร้อยปิดการขายจันเจ้า
จันเจ้าครับติดต่อได้ครับ
หลังตลาดละพี่น้องครับโชคดีพาพี่น้องเมื่อกี้ลงไปให้เรียบร้อยแล้วครับเจ็ดแปดโตอยู่หัวสนามเด้อ สาวน้อยในเนือนจัดให้เตรียมเงินโครงการครับผม โครงการโคหลานตัว ให้ทั้งหมดหนึ่งแสนครอบครัวกันตัวนี้ครับครอบครัวละหาหมื่นเด้อ อย่าเอาง้อผูไปเด็ดขาดเด็กน้อยไอ พี่น้องเอาง้อตัวแม่สาวน้อยเด้อครับ แม่สาวน้อยแม่ลูกโคแม่แม่ลูกเด้อครับ เขาให้คนละหาหมื่นครอบครัวเราบ่เกินสองโต เออแต่ว่าถ้าคนคนฉลาดซื้อก็ซื้อซื้อสองในสามซื้อแบบว่าแม่แม่ลูกแม่ท้องสีน้ำจะได้สามโตถึงกำไรมันน่ะ ครับสี่สี่ปีแรกมันมีดอกเบี้ย ปีปีที่สองนี่เอ้ยปีที่สามนี่จ่ายขึ้นให้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ รัฐบาลจ่ายดอกเบี้ยให้สี่เปอร์เซ็นต์เด้อครับเด้อมาเปิดตัวนี้ครับ พวกนะ
นี่ก็สองหมื่นครับ
อยากได้สองหมื่นเนาะสาวน้อยๆนี่แหละครับสูงเมตรยี่สิบบวกบวก ต้องงวดไทยดีตัวนี้ แม่นบ่
ครับ
งวดไทยเนาะ
เอา
เออวัวไทยครับวัวไทยครับเครื่องดำปะ
ดำ ดำเบิดครับเครื่องดำ
ได้จักได้จักเดือนละ สิบเดือนเนาะ ตั้งสี่เขาหางสี่เด้อ ราคาเปิดเท่านี้
ถ้าเปิดสองหมื่นพัน
สองหนึ่งพันบ่
คุยกันได้
ได้ดอกสองโตทั้งเงินหาหมื่นแต่ว่าเงื่อนไขคือว่าต้องเป็นสมาชิกของกองทุนเขาด้วยครับพี่น้องแล้วก็ อ่า ให้ไปติดต่อกองทุนแล้วเขาสิมีเงินมาจากธกสให้ห้าพันล้าน ห้าพันล้านแต่ละกองทุนเขาจะได้กันบ่บ่ซ้ำกันได้พี่น้องเออบางกองทุนก็ได้เป็นสองสามล้านก็มี ตัวนี้สองหมื่นหนึ่งพันเนาะเอาตัวต่อไป
ตัวนี้ไอ้ตัวนี้สอง
ด้วย จ่ายก็ใช้ผ่านกองทุนหมู่บ้านเท่าไหร่เท่าไหร่
ตัวนี้สองสองสองสี่ครับ
สองหมื่นสี่บ่
หลานมันเมื่อยมันปวดขา
สองหมื่นสี่ตัวนี้แดงอยู่เนาะ ส่วนมากใบหลอดบ่มีบ่ ใบหลอดบ่ออกแม่นบ่ ใบหลอดบ่มีเห็นบ่
สาวสักคน
ทุกตัวใบหลอดบ่มีเนาะ
ได้ประมาณครับ
เออครับ เอา
มันไทยนะ
มันเป็นลูกผสมเนาะ
ติดมือดีอยู่
ลูกผสม ตัว ตัวนี้แหละ
นี่สองสี่
สองสี่ตัวนั้นสองเท่าไหร่
ครับตัวนี้ง้อพร้อมสมแล้วครับ
โอ้มันมัน มันแก้วกันเนาะ
ครับผมว่า
เดี๋ยวเบิ่งเครื่องแล้วก่อน เอา สองหมื่นสี่เนาะ แม่นั่นสองเท่าไหร่ก็
สองหมื่นห้าร้อย
สองหมื่นกับห้าร้อยอ่ะเอาราคาต่อนะพี่น้องเด้อ เอา
คุยคุยกันได้ครับ
แห้งที่ถือฝนมันแห้งมวนออกโลกเนาะ <laughs> เออเอาใส่เลขโทรศัพท์มาที่นี่
ครับ
ใส่มาทีละ
ศูนย์แปดเจ็ดครับ
ศูนย์แปดเจ็ด
สองสี่สี่
หกสี่สี่
สองสอง สองสี่สี่
ศูนย์แปดเจ็ดสองสี่สี่
เอาทีละคนทีละคน
บออันเดียวกันนั่นล่ะ
เอาไหมเอาไหม
ศูนย์แปดเจ็ด
ครับ
สองสี่สี่
ครับ
ห้าสามสี่หก
โอเคโทรมาสามตัวพี่น้อง ฝ้าวหาตัวนี้ เขาให้มาเขาให้มาละตัวนี้ทั้งทั้งทั้งศรีสะเกษได้กันละ
บอก
เงินน่ะแต่ว่ามันได้คน กะ บางคนก็ได้หลายเลยหาหมื่นก็มีแต่ว่าบางคนเขาเขาฉลาดซื้อนะเขาซื้อสามตัวเขาก็ได้กำไรเห็นบ่ ซื้อสามตัวซื้อสองในสามในทองนะ
อืมครับ เงินเงินเนียงก่อน
เงินกองทุนเขา เขาให้มา ลี่อยู่ข้างๆต้นขนุนนี่แหละครับข้างกำแพงนี่แหละ คลิปนี้ผมจะเอาให้แต่ภาษาหน่อยเดียวๆพี่เพราะว่าในในในช่องเขาถามมาหลายแห่งเลยอายหลายไอแล้วว่า ต้นนี้ลูกตัวไหนเนาะพี่ เป็นลูกบักใดนี่
ยังว่าครับ ผมมีใบมาให้
นั่นละอ่าบ่เป็นหยังครับ
ผมมีใบ
งามเนาะ บ่บ่มุมสามหนึ่งครับเนาะ หรือว่าออกออกสิไปทั้งสสติงเล่กับพริกแดงเหรอ เบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อ สูสีมีอยู่สามสามตัวนี้บ่สติงเล่กับพริกแดงละแต่สงสัยว่าสิเป็น เอ้าบ่ฟันธงพี่น้องครับเปิดเท่าไรครับตัวนี้
แม่ลูกเพิ่นเอามาหกหมื่นห้าครับ
โอ
แม่ลูกสองนี่เพิ่นเอามา
้ นี่แม่เนาะ
ครับนี่แม่ลูกมัน
แม่เราท้องที่นี่ตัวใหญ่นี่
แม่แม่เขาจะสมมาเพิ่นว่า
สมมาเรียบร้อย
สมมาแล้วแต่บ่ประกันให้
โอ้ แม่ลูกลูกกับแม่ได้พี่น้องแต่แม่นี่ผสมเรียบร้อยแล้ว
อันอันอันช่องหยังก่อนครับ
โชคดี YouTube Thailand
อ๋อครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวผม
เขาไปกดตัวนี้เลย เดี๋ยวพี่จะลงคลิปสองให้ ไม่ได้พี่จะกดให้ อุ้ย นมซีน้ำลังดีเด้อพี่น้องเด้อหกหมื่นหานอนจากไหนเนาะครับเนาะ
หกหมื่นห้าครับ
เออราคาต่อกันได้ลูกสูงเมตรยี่สิบเอ้ยสามสิบบวกเนาะ สามสิบบวกไปปลายแม่นี่ในท้องสมเรียบร้อยแล้ว ครับ ตลาดเชียงวางกับตลาด สมปอยน้อยมันก็เป็นตลาดที่ว่างัวงามหลายงัวแดงหลายพี่น้องครับ แต่เมื่อวานงัวทั้งตลาดสมปอยบ่เข้าเมื่อวานมี ฝนมันตกเมื่อวาน เอาที่เราใส่เหล็กมาพี่ เหล็กโทรศัพท์
ศูนย์หกสามครับ
ศูนย์หกสาม
ศูนย์ศูนย์
ศูนย์ศูนย์
ศูนย์เอ้ยเอาไหมครับพี่พิษ
อ่าไม่ อ่าเราลอง
ศูนย์หกสาม
ครับ
ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้า
ศูนย์ศูนย์ศูนย์
ศูนย์ศูนย์ศูนย์
สองหนึ่ง
สองหนึ่งหกหมื่นหาราคาต่อกันได้เนาะ ซื้อสองได้สามได้ตัวนี้สมจักเดือนล่ะ
เดือนหนึ่งนี่ครับพัฒพันธ์
โอ้แต่ว่าลูกลูกมือใดหูบ่ใบมัน
บ่ได้ใบมาเลยครับบ่ใบมา
ใบบ่มีเนาะ ขาดเนาะกับว่าเป็นหยัง
ตามราคามันครับ
ตามราคามัน
มีใบอีกราคาหนึ่งดิ
ตามอีกราคาหนึ่ง ขอบคุณหลายนะครับเด้อครับมาน้ำกันมาเนี่ย ลบมุมเข้ามาในหนีฝนก่อนกล้องบ่มี <laughs> กล้องอีเปียกฝน ได้หลังง่วงใช่ไร
บ่มีครับ
บ่มีเนาะขายเมิดเนาะ จุ่มนี่งัวแดงหลายเด้อพี่น้องเด้อ ฝนเศร้าแล้วมั้งเนี่ย เออเอาพอได้เล่นอยู่ ได้ละพี่ ไม่ยังย่างแตกวะ โอ้ยสมอใส่ละงัวไอ้ใส่ มาที่ไหนมาไอ้มามายินทางกันก่อน
ห้าหมื่น
แม่นี่บ่
เออห้าหมื่นสอง
ทางเครื่องในเนาะง่อยมาทางนี้เนาะเห็นเนาะ
พอแล้ว
จุ่ม ทางไหน
พออยู่ข้างในได้
ตัวนี้เขาหาหาหมื่นสองบ่
เออ
แม่ทองบ่ไอ้
เขาผสม
คุณคุณ ห้าหมื่นสอง เครื่องก็ดีน้ำรางดีหางยาวครับ เออ ถือฝนแล้วก็ไปว่าเป็นเลยเนาะงัวยื่นยึกเลยมีตัวเดียวบ่ไอ้ตัวนี้บ่
ตัวเดียวตัวเดียว
ตัวเดียว เอาใส่เหล็กมาเบิ่งพี่ใส่เหล็กตัวนี้ก่อน ไปสิถ่ายคลิปนี้จบๆเลยเรียกโทรศัพท์ไอ้
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
สี่ห้า
สี่ห้าห้า
ศูนย์ศูนย์หกสอง
ศูนย์ศูนย์หกสองงัวทางไหนหน่อย
งัวทั้งตะการ
ตะกรานพืชผล
ครับผม
สูงเมตร เกือบ สี่สิบไปปลายคนเนาะซ้ำปากผม
สี่สิบกว่าผมแล้ว
นั่นละสี่สิบไปปลายมันซ้ำปากผมนี่ปากผมข้างผมนี่มันร้อยห้าสิบผมวัดมาแล้ว กะสูสี เอาเอาทางนี้ก่อนครับ ออดงามตัวนี้งาม หายล่ะ ยังพอ เจ้าเดียวกันบ่ เพิ่นห้องไปเท่าใด ห้องไปเท่าใดตัวนี้ไอ้ หุ้ย เอาเอาเอา คนขายอะไรครับตัวนี้เอา ส่วนนี้ง่วงงามง่วงแดงหลายพี่น้องเมื่อกี้ล่ะ
โอ้ตัวนึงโอ้ตัวนึง ตามพี่เล่เว้ย ว่า
ไปนี่เลย
ว่าไผละพอนี่
เออเสียงมาสี่ใส่ไปเรื่อยๆเลย
โอ้โห ก็ว่าถามนี่ดีแล้วถามนี่ดี
ตัวนี้งามเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเจ้าของหาเจ้าของก่อนงัวไผละพอตัวนี้ จุ่มพอ จุ่มนี่งัวไผนี่
จ้ะ
งัวไผ
หัวพอนี่ละ
เอ้าอยู่นี่เอ้า
กูนี่
คู่นี้นั่นบ่
แม่น
เปิดเท่าไรครับคู่นี้
เปิดให้มันฟัง
เปิดห้าสิบห้า
เปิดไปหาสิบห้าตัวละสองหมื่นสองพันห้าร้อย
แม่น
เป็นลูกเปิดได้ละพอสองตัวนี้ซ้ำกันเลยเนาะ
จักลูกเลยนะ
ลูกซื้อมานะพอเนาะ
ซื้ออยู่นี่ยังว่าท่านได้ง่ายไหม
โอ้ย
ว่าเพิ่นละราคาสินฝังด้วยน่ะลวกน่ะ
สูงเมตรสามสิบบวกบวก โบเกิล เค เอฟ สามหนึ่งพี่น้องเนาะขาโบดเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้เด้อเออเนาะ
เออ เบิ่งเอาล้วนเด้อ
สองหมื่นสองพันห้าร้อยครับเพิ่นขาย เพิ่นขายห้าห้าหมื่นสองบ่แม่นติ ตัวละ เออประมาณสองหมื่นสองพันเอาไปหาเอาเองพี่น้องเด้อ
ตัวนี้มันอันซื้อคนละ ยาดอกตัวนี้มันสามหมื่นกว่า
เนี่ย อ๋อหมายความว่า อยู่นำกันซื้อตัวนี้สามหมื่นกว่าเนาะ
เออจังสามหมื่นกว่าเด้อ
งามงามงามพี่น้องตัวนี้เดี๋ยวไทยโค้งสั่งยาวๆก่อน มาที่ละมานี่ก่อน โทรศัพท์มา
บ่มีบ่มี
เรียกโทรศัพท์เรียกโทรศัพท์พอ
บ่มีจะ
บ่มีเลขครับ
เออบ่มีเลย
ตกน้ำ
เออบ่เป็นหยังพี่น้องประมาณนี้ครับส่งนี่เด้อ
เออเออ
ห้าหมื่นสองต้นนี้สามหมื่นต้นนั้นสองหมื่นประมาณนั่นแหละ
ก็ได้กับว่า อยู่ไซมูล
ไส้มูนเนาะพอหยังล่ะไส้มูน
แม่นพอสี
พอสิทธิ์ไส้มูนครับ
พอสีกับพอไทย
พอสิทธิ์พอไทยไส้มูน
เออ
งามงามพอตัวนี้เด้อ โอ้สิได้โทรศัพท์เราบ่มีเนาะ บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังไปขายอยู่บ้านนํอยู่บ้านเลย
เออ
นํอยู่บ้านเลยครับ
ว่าจะไปขายอยู่บ้าน
ครับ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 
โทรศัพท์ตกน้ำนี่ว่า
นี่นี่มาวิธีการ ยายนี่เราหูได้นี่เรามาซื้อสาวหน่อย งัวเลี้ยงครับพี่น้องเด้องัวเลี้ยง งัวเลี้ยง นั่น
สามหมื่นพันหนึ่งแม่
ขายแล้ว
บ่ครับเพิ่นสิขายเพิ่นสาม
โอ้ยยาย เอาไปเขาโครงการว่ายาย
เอาจังไดอีกลูก
เขาทาเนาะคนตาดีมองเห็นจับมาปลดสามหมื่นเนี่ยแม่ลูกแม่ท้องบ่ แม่ท้องบ่
แม่ลูกมันก็ได้สามเดือน
โอ้ แม่จากโซ่หน่อยหนึ่งเด้อพี่น้องขาดำเลี้ยงเด้อ
ลูกแรกมันก็จังซี่
ขาดำเลี้ยงขาดำเลี้ยง
นี่ล่ะงัวลูก
บ่แม่น
มันก็ยังซี่ล่ะ
ให้นมลูกเป็นแนวนี้
งัวมันบ่แม่นงัวลูกสองลูก
เปื้อน เปื้อน
แรกมันบ่ค่อยอ้วนหรอกงัวนั่น
เป็นล่างอะเนาะ
ล่างเอางัว
นี่นี่บ่แม่นเราเป็นขี้กากนี่เราเป็นล่างเขานี่มันเรานอนเรานอนขี่มันนี่ไงล่ะ เอาสามหมื่น
เจ้าเมียนี่เจ้า
ยายเราจับไปอะไรบ่เนี่ยจับไปแล้ว
ลดลงอีก ได้ยินว่า
มองขายเท่าไหร่เขาถามนั่น
ลดลงอีก
มีสองคนมาต่อเลยนี่ยินหนึ่ง มาทำกันบ่ คนละเจ้าบ่เลยว่ากันเลยเอาแย่กันซื้อว่าสามหมื่นตัวนี้
ลดลงอีกแม่ลดลงอีกแม่
นี่น้อยน้อยเสื้อพี่ว่าล่ะ
รถให้หลายรถนี่ล่ะ
ค่ารถค่าไหน เอา
สามสิบเอาจูงไปรถเอาไปส่งแน่เอากันเอาเอาเงินมาผมไม่ได้ขายจากตัวเงินมาจำผมพันหนึ่งไปประกันครับผมพร้อม
บ้านไหนยายบ้านไหนเต่าอยู่บ้านไหน
เจ้าดีประกันแบบไหนผมประกันอะไร
ดูนี่
ดูบ่นั่นเรียบร้อยปิดการขาย
ครับ
สามหมื่น
บ้านนี้เหลียวโคมนั่นได้นั่น
ใส่มันนี่ไทยมา
นั่นนั่นท้ายเนี่ย
ใส่ตัวใด
นั่นแม่ลูกนั่น
มันลูกเถิกบ่
ลูกเถิกครับ
หลายปานไหนตัวนั้น
สองหมื่นเจ็ดนั่น
สองหมื่นเจ็ด
ไปไป
ครับครับ เฮ็ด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 นี่ก็ได้มาเอางัวไว้นี่ครับก่อน นี่นี่เฮ็ดลั่น
ลูก สองหมื่นเจ็ดตัวนี้ลูกเถิกมันเขาของกล้ามไปเด้อ มันต้องไปลูกแม่
ผมนี่แล้ว
สองหมื่นเจ็ดปิดการขายเมื่อกี้ครับ
ที่จุงไปส่งเดี๋ยวเฮ็ดไปตอนมาเอาเงินกันที่จุงไปส่งขึ้นรถ
ไม่รถพี่ส่ง
โอ้ตัวนั้นก็ดำดำหน่อยวะ
ไปเราเอารถอยู่นี่เลยก็ได้ นี่นี่รถอยู่หอกระจายเขานี่
เอา เดี๋ยวเดี๋ยวหาหาหาก่อนหาก่อน
ไปไป
โอ้ยมานเจ้าเดือของดีสามหมื่น เอารถเนาะ แม่เพิ่นจะขาดน้ำเลี้ยงน้อยนึงเพราะว่าเพิ่น งัวนี่ประมาณ สี่ถึงห้าปีแต่ว่าลูกเราหายงามอยู่ ท่ากับท่ากับท่า เอา เบิ่งเขาต่อรองกันเมื่อกี้งวดตัวละตัวละสามหมื่น แม่ลูกลูกแม่ งวดเถิกนี่ มันเป็นงวดเนื้อวะ หมดล่ะ หมดงวดไทยแล้วประเทศนี้งวดนี่ อยู่บ้าน ทำอะไรคืองวดแม่ลูกอยู่สมไปหน่อยหมดเลย จังสี่ละ เอาไปคำไปโคตรโลกลูกมันดีได้นี่เนาะตัวดีเลยเนาะ ลูกประมาณนี้แหละครับ ด้านหลังนี่เป็นง่วงง่วงเนื้อล้าแห้งพี่น้องมันนี่ครับ